เดี๋ยว
ให้
ต้นไม้อีกไม้ฮะถึงเสียไปได้นี่
ฮะ
เอาต้นไม้มา
ขึ้นมาทางไหน
พอ
เอาลงมาเถอะ ถอดเลยเนาะโอเค
โอเค
เดี๋ยวมันเทียงลูก ได้แล้ว
เด้อ
ไป
พอลุงกับอันไอ้ล่อมาเป็นกลุ่มจนล่างมาดีแล้วคักเลย
จนเลิง
มันได้
เอาลงง่ายเนาะ
ลงสบาย
สบาย
พอแพทย์จับโยนลงแล้วนะแพทย์
มันก็แตกแล้ว
แหวกลงมาบ่
ชวนยูเนาะผมบอกอีกเนาะแห้งหลายเนาะยังไงพอแผลจับยูเนาะ
จับก่อนกลมๆมันได้เห็น
มันตึกคึกเด้ตึกคึก
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาปอกของน้ำลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอาสิซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ก็ได้
เบิ่งค่ะค่อยเอาล่อยุ่งอีกทางก่อน
มาบอกให้บอกให้มาก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดี FC
มาดิบอกให้
เอ้า
โว้ยผมเอาไม้กาดตูดลงโลด
เด้ไม่มีอยู่
วาง
นี่ไม้กาดใช่นี่อันเดียวนะเอาลง
กาดเจ๊กาดเจ๊เออ
เอาใส่กลางด้วยนะไม้หันเอาออกไม้ ว้าว
บ่เอาตัวใหญ่ใช่เป็นหยังวะมัน
บ่ตัวนั้นกับฮักออก
บ่ฮักบ่
บ่ฮักบ่ฮักบ่ฮัก
เอาบ่ฮักเอาลง ถ้าเอาตัวเดียวนะ
ไอ้เถิด เอาลงคุมป่ะ
ไปเอาน้องหลายคนช่วยกันฮึบ
ช่อยก็ คอยย่อทางหลุม
ย่อย่อ
แห้งทางหลุมเอาคอยตู้ลง
แห้งได้ทั้งลุมอ่ะ
ดูกันดูกันไม่มันสิรุดนั่นแหละ
ระวังเด้อตะปูนะ
บุรุษบุรุษงองอตัวนี้เก่งเลย
ย่อขึ้นมา
อันนี้นะเอานั่นคนนั้นเลยนะ
เออย่อขึ้น
ย่อขึ้นมา
ไป
แปลว่าโซนนี้หันตูดไม้ลงเลยเด้
คอยว่า
วางไหมวางไหมเออเจ้าน่ะคอยตู้ลง
ให้ไอ้รอบเวลาก็ไอ้เทิดแบกที่อยู่ได้แล้ว
เออปลาเด้อ
มารถ
ไปเยอะๆ
พูดไปจำพูดละ จำประมาณ10 เส้นนี่แหละ ผมจำละ
คนจกคนจก
ย่อขางนึงก็ไม่ออกก่อน
ไอ้รอบ่ได้ย่อทางนี้
ย่อขางนึงก่อนย่อยกขึ้นก่อน
ยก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 
ยกขาหนึ่งก่อนไหม
เดี๋ยวเฮ้ยต้นไม้อีกไม้ฮะถึงเสียไปได้นี่
ฮะ
เอาต้นไม้มา
ขึ้นมาทางไหน
พอ
เอาลงมาเถอะถอดเลยเนาะโอเค
โอเค
เดี๋ยวมันเทียงลูก ได้แล้ว ตูดไป
พอลุงกับอันไอ้ล่อมาเป็นกลุ่มจนล่างมาดีแล้วคักเลย
จนเลิง
มันได้
เอาลงง่ายเนาะ
ลงสบาย
สบาย
พอแพทย์จับโยนลงแล้วนะแพทย์
มันก็แตกแล้ว
แหวกลงมาบ่
ชวนยูเนาะผมบอกอีกเนาะแห้งหลายเนาะยังไงพอแผลจับยูเนาะ
จับ ก่อนกลมๆมันได้เห็น
มันตึกคึกเด้ตึกคึก
อันนั้นเป็น
ขึ้นนี่เอาไม้ใช่นี่เลยนี่
ตูดอันนี้ไปนี่
ตูดมาเลยนี่
ค่อยสิเอานี่เข้าพุ่มก่อน
บ่หรอบอก
ใส่บาได้บ่
ไม่เลยตูดมาแล้วเด้อ
ปลาลงก่อนเนี่ยใส่บาได้บ่นี่เนี่ย
เอาแล้วเสียแดดเขา
เออย่อย่อบอกไป
ฮึบเอา
ผ่าได้จ้ะสุดๆผ่าไปได้
เอามือไม้มาติด ตู้เอาก็ได้บ่
อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว
ตำตะปู
ตำตะปู
มายก ยก ยก เอาให้วิดตะปู
เราไปชุดมันก่อน
เอาตะปูลงลุ่มไปได้เถอะ ย่อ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 
เอ้า
พลิกตะปูลงลุ่ม
ถูกไหม
ไป ไปดิ หนึ่ง สอง สาม แชะ
เอาเด้อ
หนึ่ง เท่านั้นลง หนึ่ง หนึ่ง ลง
เอา หนึ่ง ลง
เอา
ไป
ไม้ไปนำนี่
อย่าพา อย่าพา
เอา
เที่ยวไว้นี่
เอามานี่ โอเค
ถอดไม้
เอา หนึ่ง สอง สาม
พูดนะ
เธอเดี๋ยวยังไม่นะ
แต่ว่าเอาไม้อยู่มันจำดินนะ
เออ
เอามาดิ
เอาลง เอาลงมา
เดี๋ยว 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 เที่ยวไม้มาพี่ว่าดิ นั่นละว่ะ
เอา
ไม้พี่กระตุ้นพี่ก็ว่าให้เที่ยงละว่ะ
บ่าย ใกล้จะบ่ายแล้วนี่ฮะ เริ่มหิวข้าวเลยนี่ฮะ
ลุด ไม่ลุดนี่นะ ไม่ลุด บ่ได้ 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 บ่ได้หั่นนะ
น้อยนี่ ยกขึ้น
เอา
ขึ้น
อึ๊บ เอา เอา
มามานี่
มันเตะออก
เออ มา
อันนี้แหละสิทับกัน เอา บ่ทับดอก เรื่อยไปเรื่อย บ่ทับ เอา
ไป ค่อยยก
หนึ่ง สอง สาม
คนละไม้ละมือเด้อ
คนละสองมือ คนละสองมือ เอา
ต้องให้อยู่ตรงข้ามกันนะ
เอา คนละสองมือเลย
เอา ค่อยไหล ค่อยไหล
นายที่จะเอาลงที่ก่อนเนาะ
เอาลงไปเลย มาไปเลย
ลงพุ่นแหละ เออ เอา ค่อยๆ ไหลเลยเธอเด้อ ปาดได้ฮะ
เออ
แล้วง่าย
ขี่กันน่ะก็มาอยู่ดอก
คันเอาลงตัวนี้พร้อม ลงตัวนั้นพร้อม มัน ตัวนี้มันลงสบาย มันเฮาจะมีตัวง่อยดิ อันนี้เฮาลงจุดซ่อนตัวนั้นแหละ บัดนี้เลิกกับตัวนี้
มันเลิกแล้ว
อันนี้เฮามาตึกแล้ว เฮาหิ้วลงจับตึกลงทางนี้ได้นะนี่นะ
ไม่เอา
เอ้า
เห็นมือได้
ระวังมือนะ บ่บอกกันสองคนหนึ่งกะ
เปลี่ยน โอเค
ไอ้เด้อเก่งจังเลย
มองมันโลด
หนุ่มหล่อกับหนุ่มเทิดลงไป
พอดีเนาะ
ทะลุมพุ้น
เนาะ
เออ พอดีจะมอมเลย ชำเฮ็ดเอา
ลงอยู่บ่ล่ะบัดนี้ เดี๋ยว
เอามา มาตัวนี้บัดนี้
ลม
ล้มแล้ว
เอา ตัวนี้บัดนี้ล้ม เรื่องนี้ จับหิ้วลงมาบ่พอแพทย์
ว่าดอกเลย
ฮะ เอา จับหิ้วลงจากตัว
เอาปอกลงน้ำทาง เอาไปทั้งปอกเป็น 10 วัน
เออ เพิ่นเอาลงได้จังได๋
เอาลงข่อยฮู้ บ่ ปอกทำนี่แต่ข่อยฮู้ ข่อยฮู้ว่าข่อยเห็นเขาเอาลงที่บ้านส่ง ข่อยเห็นแหละ
หย่อนลง
ก็หย่อนลงแล้วนี่
เขาก็จะลง ลงไปใส่ลอกกิ้งลง เขาเห็นแล้ว 17 ท่อนเฮือนสาวต้อยนะ
เขาลงแป้งไว้
เอาลงคือเก่าบ่
เข้าปั๊บปั๊บ
ข่อยเห็นแล้ว
ตักน้ำ
เขาเบิ่งเขาจะยอมเขา เอา
มันจะผืดขนาด สั่งรับ 15 เมตรนี่
แม่นแล้ว
โอ้ มีโอกาส
มีสาม มีสี่คนอยู่ในบ้านส่งนะ
ลงแล้ว
ลงมา ຍົກກົ້ນແລງລົງມາໂລດ.
ເອົາຄັກແທ້ ເອົາເທິງໂລດນີ້ ແມ່ນລະວ່າໄມ້ນີ້ກາດເທິງນີ້ຕູດມາແລ້ວ ທ່ຽງກໍຍົກແລ້ວກໍເອົາອອກ.
ແລ້ວໃຫ້ປາຍມັນດິບລົງກ່ອນ.
ຮະ?
ເອີ ລົງນີ້ ລົງ
ລົງນີ້ກໍເອົາແລ້ວ.
ຫຼາຍບໍ່ເຖິງ.
ຮະ? ລົງແມ່ນ
ມັນອອກ ເອົາໄມ້ອອກຍາກເດ້.
ກັບແມ່ນ
ນີ້ກາດໃສ່ປາກຄຸມນີ້ ຕູດໄມ້ມັນທ່ຽງເລີຍ ຍົກແລ້ວເອົາໄມ້ອອກ
ມັນໃຫຍ່ຢູ່.
ເຮົາຍົກຄ້ຳໄວ້ນະ.
ເຮັດແບບໃດ ແບບໃດກໍ
ກາດໃສ່ປາກຄຸມນີ້ໄມ້
ແລ້ວໃຫ້ມັນຈັບໂຍນລົງເອົາເດນີ້.
ມັນໄປຊື່ແລ້ວກໍເອົາໄມ້ອອກແລ້ວຈັບຫິ້ວຕຶກລົງເລີຍນະ.
ເອີ
ລົງຍາກບໍ່ນະ?
ລົງນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຍາກເລີຍເຮົາອະ
ເນາະ.
ບໍ່ຍາກດອກ ມັນ
ມັນມາເຮົາທ່ຽງເດ້
ຂຸມມັນໃຫຍ່ເນາະ. ຂຸມມັນໃຫຍ່ຢູ່ ໜ້າຈະໄດ້ໄປ
ໄດ້.
ບໍ່ ຄັນເຮັດແບບນີ້ກໍໄດ້ ເອົາໄມ້ອອກແລ້ວກໍຕູດໆ
ໄປ ຕູດ ຕູດ ໄດ້ແລ້ວ.
ມາເຂົ້າໄປ ເອົາ ເຮັດບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ໄປ.
ເຮັດແບບນີ້ມັນເສຍໄມ້ອອກໄດ້ບໍ່ນະ?
ໄດ້ ໃຫ້ລາວຍໍໄວ້ເລີຍ ບໍ່ສອງຄົນລະເດ້.
ເອົາແນວໃດກໍໄດ້ ແນວໃດມັນລົງໄວ້ ເອົາ ຮຶບ
ມັນຊິ
ໄມ້ໄປນຳ
ຢ່າມັນ
ຕະປູ
ເອົາເລີຍ
ຖືກໄໝ?
ເອີ ເອົາ ກາດເລີຍເທີດ ກາດໃຫ້ມັນພໍດີເລີຍ. ໄດ້ບໍ່?
ເອົາໄປເລີຍບັດນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ໄປ ເອົາ ພໍກ່ອນ ພໍກ່ອນ ດຽວໃຫ້ສູດມັນຊິຫຼຸດຕົວນີ້.
ນັ່ງຢູ່ ເອົາ
ຍໍໆໄວ້ເດີທາງນັ້ນເດີ.
ເປັນໄດ້ບັດນີ້
ຕູດໄມ້ໄປ
ຕູດໄມ້ອອກໄປພຸ້ນແລ້ວ ແຈພຸ້ນແລ້ວທີລະໜ້ອຍ.
ຕູດໄມ້ໄປທາງໄອ້ລໍພີ່.
ຢຸດໆ
ຕູດໄມ້ຫຼາຍທໍ່
ຕູດໄມ້ນີ້ຮະ
ຕູດມາເຮົາ
ຍົກບໍ່ ຍົກຂຶ້ນ
ຕູດມາເຮົາພີ້. ເອີ
ເຮັດໄດ້ບັດນີ້
ເອົາລົງ
ລົງ
ເອົາລົງ ລົງ
ໄມ້ອອກ
ເອົາໄມ້ອອກ
ໄມ້ອອກ ເຈົ້າຍໍໄດ້ບໍ່?
ຍໍ ຍໍໃຫ້ຫຼໍ່ ຍໍໄວ້.
ເອີ ຍໍໄວ້
ເອົາເດີ ເອົາເດີ.
ເອີ
ບໍ່ນະ ໄອ້ຫຼໍ່
ເອີ ໄມ້ຕຸດໄວ້ ມືເດີ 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 ມື ມື ມື
ດຶງອອກ ດຶງອອກ ດຶງອອກ
ຫັ້ນ ຕົວນີ້ດີ ໃຫ້ດຶງອອກ.
ເອົາເຂົ້າໃນ
ດຽວ ດຽວເຈົ້ານະ
ລະວັງມືເດ້.
ພີ່ໆ ອອກມາຂ້າງນີ້ກ່ອນ.
ໂອ້ຍ
ພໍເດີ ພໍເດີ
ໃຫ້ລາວອອກກ່ອນ. ເອີ ໄປບັດນີ້ໄມ້ຮະ.
ມັນຊິຫຼຸດທາງນີ້ ມັນຊິຫຼຸດທາງນີ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ຫຼຸດ ບໍ່ຫຼຸດ
ບໍ່ຫຼຸດເນາະ.
ບໍ່ນະ ນີ້ນະ ທາງນີ້ມັນ
ທາງນີ້ມັນຊິຫຼຸດ
ມັນໜັກ
ຄືບໍ່ໄດ້
ໄດ້ ໄດ້ ໄອ້ຫຼໍ່ຍໍຢູ່ຮະ ເອົາອອກໄປເລີຍໄມ້ຮະ.
ເອົາອອກໄດ້ນີ້
ເດີ ເດີ
ເດີ ເດີ
ເດີ ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ
ຄ່ອຍດຶງລົງ. ເອີ ເອີ ເດ້
ເດີ ໄປເດີ.
ສະນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຢາກໃຫ້ເອົາລົງເທື່ອລະອັນ ສະກ່ອນນະ ໂຕທີສອງມັນຈຶ່ງສະບາຍວ່າ. ຄັນເອົາລົງຊີ້ມັນໜັກເຂົາ.
ແປະໆກັນ
ທັບແຂ້ງກັນຫັກພໍແຮງແລ້ວນີ້.
ນີ້
ລອງໄປເຫັນນະ
ມັນບອບບາງແຮງມືຂ້ອຍ.
ມືຜິວລະອຽດອ່ອນເນາະ.
ເອົາ
ທາງນີ້ບັດຕູດ ທາງຕູດ ທາງຕູດ ຕູດ
ໄດ້ບັດນີ້
ຢູ່ໃນປະເທດ
ແຕ່ຫົວດິກລົງໝົດແລ້ວບາດນີ້ ເອົາມາຫົວດິກລົງກໍດຶງໄປເລີຍໂລດອະ.
ຍາມໄປເທື່ອແປັບໜຶ່ງ
ໄປຄິວໆເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ ພຸ້ນເນາະ ຈໍເລີຍແປງຄຸມເລີຍເນາະ.
ຖ້າວ່າຄັນເອົາລົງ ເອົາລົງຕົວນັ້ນ ລົງຕົວນັ້ນໄປຊັ້ນໃຫ້ເຮົາສະບາຍ.
ບໍ່ຢາກລົງ.
ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນເລິກແລ້ວເຮົາ ມັນຍາກ ມັນເລິກເນາະ. ມັນເລິກເດ້. ໄປ ບາດນີ້ເອົາຕົວຊ້າຍບາດນີ້
ຮອບໜຶ່ງບາດນີ້
ຍັງອີກບາດນີ້.
ໃຊ່
ໃຊ່ ໃຊ່ ສຸດ
ມື້ລົງເຮືອນບໍ່ສິງນັ້ນ ທັບໃນກ້ອຍຂ້ອຍເລືອດຍ້ອຍກຸ້ມຫຼາຍມື້ເຕີບ ຝົນຕົກເດ້. ລົງເຮືອນບໍ່ສິງ ບໍ່ແອນສັ່ງມາແລ້ວ ບາດບໍ່ໄດ້ ເອົາລົງບໍ່ໄດ້ບາດນີ້. ມັນໜີແຕ່ກັບອັນ
ເດ້
ໄມ້ແລ້ວ
ຍໍໄມ້ໄປໃສ່
ເອົາໄມ້ນະມາກາດເກົາຫຼີ.
จะย่อสบาย ຊຸກໄປ.
ຍົກຂຶ້ນຫິ້ວຂຶ້ນໄປ ຍົກຂຶ້ນຫິ້ວໄປ ຍົກຂຶ້ນ ຍໍຍ່າງຄືແອວນະ ຍ່າງຄື
ບໍ່ໄດ້ແຮງຄືກັນກັບ ບໍ່ໄດ້ແຮງຄືເຈົ້າ ເວົ້າໄຜ ປາລົງດິນໂລດ.
ທາງວ່າເບິດໝູ່ນີ້ອາໄສແຕ່ຂ້ອຍນີ້ຊະນີ້.
ສະໄລເປັນວ່າຈັ່ງໃດນີ້
ຍໍເລື່ອງຫັ້ນນະ.
ບໍ່ມີແຮງຫຼາຍ. ຮຶບ ເອົາໄວ້ກ່ອນເລີຍ.
ຮຶບ ມີເງືອງຂຶ້ນຊື່ໆ.
ຮຶບ.
ໄປບາດນີ້
ລົງມາບາດນີ້.
ຄ່ອຍໆ ຊຸກໄປ ຄ່ອຍອັນນັ້ນໄປ.
ຢຽບໄມ້ໄວ້.
ເອີ
ມັນຈັ່ງບໍ່ໃຊ້ແຮງ.
ອໍ ກ້ອນຫີນກໍຫຼຸດໄປນະ.
ເນາະ.
ມັນບໍ່ໃຊ່ເດ້. ອອກໄດ້ຕີນເຈົ້ານະ ປະມານໄດ້.
ບໍ່ທັນໄດ້ເນາະ ບາດເຮົາເຮັດອີກ
ໄປ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ຄ່ອຍ.
ຄັນບໍ່ໄດ້ເຕັມແຮງນີ້ ຄ່ອຍຊິໄດ້ນີ້.
ປັດ
ໄດ້ເຕັມແຮງຢ້ານຕົກວ່າພຸ້ນ. ເອົາໄປອີກບໍ່?
ເອົາໄປ ເອົາໄປ ຄ່ອຍໆ ກະເທີບໄປ.
ເອົາໄມ້ມາອີກກໍໄດ້.
ຄ່ອຍໆ ກະເທີບໄປໜ້ອຍໜຶ່ງໄປ.
ເນາະ.
ເອົາໄວ້
ດຽວໆ ເອົາໄມ້ລົງມາກັນກ່ອນ.
ບໍ່ ບໍ່ກາຍດອກ ມັນຍໍໄປໂລດ.
ໄມ້ ໄມ້
ຫົວມັນດິກລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນກໍເຖິງກັນນະ.
ຮຶບ ພໍບໍ່?
ດຽວໆ ຄ່ອຍໆ ໄປ.
ເອົາໄມ້ອອກ ເອົາໄມ້ອອກ.
ເອົາໄມ້ມາກັດນີ້ ແລ້ວຈັ່ງເອົາລົງມາ ແລ້ວຈັ່ງດຶງອອກໂລດໄມ້ຫາບັດນີ້ຫາ.
ເອົາໄມ້ມາກັດ.
ບໍ່ດຶງຍໍຕົວເລີຍວະ?
ຮະ?
ດຶງຍໍຕົວເລີຍ.
ບໍ່ ໄມ້ໄປກໍໄດ້.
ຍໍເອົາ
ຍໍໄປເລີຍ
ຍໍໄປເລີຍ.
ມາຈ້ະ ເອົາຍໍ ຍົກໄມ້ອອກກ່ອນ.
ອີກບາດໜຶ່ງ.
ໃຫ້ຫົວມັນດິກລົງ. ເອີ ເດ້
ໄມ້ນີ້ ໄມ້ຂ້ອຍຊິຢຽບໄປເດີ.
ຄ່ອຍຍໍລົງໄປ
ເດີ ໄມ້ນີ້ຂ້ອຍຊິຢຽບ
ຖອນອອກ ໄມ້ ຖອນອອກ.
ລອຍຫົວ
ຖອນໄມ້ອອກ ຖອນໄມ້ອອກ.
ລອຍຫົວລົງ.
ເອົາຊະ.
ເຂົ້າໃນນຳ ເຂົ້າໃນນຳ ເຂົ້າໃນຍໍນຳ.
ຄ່ອຍໆ ໃຫ້ມັນລົງ ໃຫ້ມັນອຽງ ໃຫ້ມັນເຕັກກັນໂລດ.
ໄປ.
ເອີ ຄ່ອຍໆ ຍ່າງລົງ.
ໃຊ່ແຫຼະ ໃຊ່ແຫຼະ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍປາລົງ. ເອີ ເຢີມ.
ເອົາ
ຄ່ອຍຕູ້ໄປບາດນີ້.
ອອກມາ ເຂົ້າໃນແມ່.
ເອີ ເຂົ້າໃນຜູ້ໜຶ່ງນີ້.
ເຂົ້າໃນ ເຂົ້າໂຈມໃນຜູ້ໜຶ່ງ.
ເອີ
ຄ່ອຍໆ ລະວັງ ລະວັງ.
ແຕກນະ ແຕກຢູ່ແລ້ວ.
ເຂົ້າໂຈມໃນ.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ຢຸດໆໆ ບໍ່ ຜູ້ໜຶ່ງຫາມພີ້ ໄອ້ລໍເຂົ້າໃນນີ້ໂລດນະ.
ເຂົ້າໃນໂກນໂລດນະ ມັນຈຶ່ງບໍ່ໜີບຕີນນະ. ເອີ ເຢີມ.
ຄ່ອຍໆ ລະວັງມືເດີ. ໄປໆ ເອີ ຄ່ອຍໆ.
ເອີ ໃຊ່ແຫຼະ ບາດນີ້ຄ່ອຍ
ຄ່ອຍວາງ
ບາດນີ້ຄ່ອຍຊິມາ ຄ່ອຍຊິມາ
ໄປ.
ພາແລ້ວເລີຍເນາະເຮີ້ຍ.
ຄັນເຈົ້າຢູ່ນອກມັນມີໂອກາດໜີບຕີນນະ.
ເອີ ໂອເຄ ຊິກມາອີກທາງນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ກາຍແລ້ວ.
ຊິກຂຶ້ນ ດຽວໃຫ້ເທີດຍໍຂ້າງໃນກ່ອນ ຍໍ ໂອເຄ
ໂອເຄ ຈິກເອົາບາດນີ້. ໂທ້
ສີຍັງ
ໂຕນີ້ຄັນເຈົ້າຊິເຈາະ ເຈາະເທິງເດີລູກເດີ. ໂຕນີ້ເຈາະເທິງ
ເຈາະພີ້ເນາະ ໂຕສອງພີ້ເນາະ.
ເອີ ເຈາະໂຕສອງ ປອກສອງ.
ປາໂຕເຫື່ອຈະນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດ ຝົນຕົກມາແດດອອກບາດນີ້ຮະ.
ເຫື່ອສັດເລີຍ.
ກິນນ້ຳເຢັນກ່ອນ.
ເລິກເຕີບ ເລິກເຕີບ.
ບົກຂອບໃຈອັນອ້າຍເທີດນີ້.
ແມ່ນ ອ້າຍເທີດນີ້ສຸດຍອດເລີຍ. ມື້ນີ້ຄຳບໍ່ໄດ້ອ້າຍເທີດນີ້ ເຄື່ອງຍອດຫຼາຍກວ່ານີ້ເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ຈຸຄູ່ຈຸຄົນຫັ້ນແຫຼະ ບອກກັນໄປ.
ບໍ່ ຄັນອ້າຍເທີດລາວ
ຂາດຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງນີ້ກໍ
ໜັກເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ຖືວ່າ
ໃຫ້ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈຜົວບໍ່ແລ້ວ
ເຕັມທີ່. ເອົາ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາທໍ່ລົງໄປ ປ້າ ໜັກຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນນ້ຳດອກນ້ຳເຢັນກັນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ.
ป้าแตวเพิ่นกับผู้ดีมาพอดีเนาะป้าเนาะ สบายดีเด้อป้าเด้อ
สบายดี
โดย
ขอกินน้ำก่อนนะบัดนี้ เหื่อย้อยนะ
ฮ้อนเหื่อย่อยขมับแล้วผู้ใดก็ได้ เออ เด้อ
ยังหายใจไอ้
ขนาดข่อยเฮ็ดอันนี้ข่อยยังเมื่อยแล้ว
บ่ตีไผละ ฮ้อน
บ่ มันเวียกหนักเนาะ มันต้องช่วยกันหลายคน มัน
แม่น
อันตรายนะ
แม่น
ให้กินน้ำเย็นน้ำนี่ได้เถิด ขอให้เถิดก่อนกินนี่
ขอให้เถิดก่อนได้ อย่าให้เถิดให้ เราบ่ให้ดอก
บ่ให้ดอก
ผู้สาวไอ้เถิดคือบ่มาใกล้บัดนี้เนาะ
คุณจิรอแถวนี้แหละ ผู้สาวไอ้เถิดก็ได้
จงใจว่าจอบอยู่หาเนาะ
จอบไอ้เถิดอยู่
ไปกินก่อนนะ
แต่มื้อนั้นเรายังคุดจิรออยู่นี่ ลองฮ้องเบิ่งกว่า
คักเนาะ ซื้อเนาะ ขุดขุมใหญ่ไว้เนาะ เอาลงง่ายเนาะ
ลงสำบาย
แต่นี่ยังอยากเลิก ข่อยว่าอยู่เห็นบ่
อยากเลิก
อยากเลิกโพด
เลิกก็ขุดอีก
บ่ หมายความว่าขุดลงไปเลยโพด ท่อมันพ่นขึ้นบ่สูง มาซามันบ่ท่วมนะฮะ ท่วมน้ำมอมเลยฮะ
พอดี พอดี
พอดีบ่
แล้วเอามักแบบนี้แล้วนะ
นางเลิศมา
มักแบบนี้บ่
พอนางเลิศมาปลูกอ้อมๆ
ถมเลย คัก เผื่อไว้
มันตามโพดได้ถมเลย
บ่าวไผบ่กินในกันเลยบ่าวไผ
ยังบ่ทันยิน
ยังอยู่ว่าซะ
หากันสิกินเบิด ยินให้แล้วว่าเห็นเจ้าบ่ได้กิน
โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ
มันบ่มีน้ำในนี่น่ะเนาะ
เออ มันสิซึมอยู่เฮาว่าเถอะ
บ่เต็มง่ายหรอก
แม่นๆ
คือของเจ้าดินแน่นแฮง
ซึม
ของบ่เทิดน้ำตกมาน้ำ
มันอยู่โนนเด้นี่ฮะ ดินคักได้ ดินปอนนะ อยู่โนนอยู่
ดินนี่มันคือน้ำไว้เขาว่าเนาะ
มันซึมอยู่แล้ว
ตื่นบ่บ่เทิด ตื่นบ่น้ำนี่
บ่
ซื้ออย่าสูบไปช่องหนึ่งล่ะไอ้เทิด สูบไปบ่เทิด สูบบ่เฮาซื้อให้ใหม่มื้อนี้
บ่เบิดดอกเอาว่ะ
สูบหลายพาวเป็นปอดไว้
สูบแล้ว สูบยาไปสูบน้อยนั่น
พาเป็นปอดไว้
ปอดอ่อน อ่อนแอเนาะ
เป็นแต่น้อยแล้วได้
คันสูบหลายสูบตลอดนะปอดแข็งแฮง
ได้เด้
แม่นบ่ไอ้เทิด สูบตลอดปอดแข็งแฮง
เออ คันว่าสูบน้อยนะเป็นปอด คันสูบตลอดปอดแข็งแฮง
ป้า บ่ธรรมดา
คำคมของคนดูดบุหรี่ ดูดยา
ไปฟังความเล่าหน่อยนะคำไพ
เอ้า ข่อยก็ได้ยินเขาว่ามาแล้วนะ
ยอมได้ข่อยก็ได้
ต่อไม้นะ ต่อไม้นะ คนขึ้นนะ 11 พาบ่เข้านะ หรือว่า
11 คนนั่ง
11 คนนั่ง นั่งฮอบ
กว่าอยู่เฮือนนี่ฮะ
กว่าเฮือนป้าอ๊อด
บ่กลัวดอก
มันใหญ่ได้กันว่า 11 คนนั่งได้เนาะ
แม่นนะ
กินข้าวได้ มันต้องมีวงข้าวพาข้าวพร้อม
ขุดขุมมันบัดเขาขุดฮากมันน่ะ ช่ำหนองชาในเฮือนบ่เทิด บอกคำไพว่านะ
บ่แม่นต้นยางอะนะ ต้นดูอะนะ
อันนะ โอ้
ต้นดู
ราคาละ 4
ต้นยาง
หลัง
ว่าให้รถแลนด์ครูเซอร์ออกใหม่
บ่ได้ธรรมดา
ด้านยางอะเด้ สิเบิ่งงามันนี่ เฮาค่อยไปนี่ ซ้ำเฮือนบ่เทิดนะ พอดีซ้ำกระพุ้ยอันกระพุ้ยยางอันเขามา พวกทางน้ำบาดาลนะ คันว่ามันหักลงมาจังซั่นได
เหง้ามันบ่ เหง้าไม้บ่ ฮากมัน
ง่ามันอยู่เทิงพู้น เฮาค่อยไปประมาณส่ำเฮือนบ่าวเทิดนี่ ส่ำกะพุยเขียว บัดมันหักลงมานี่จักสิส่ำใด
ง่ามันซื่อๆ ส่ำกะพุยเขียว
ง่ามัน
ง่ามัน ง่ามันปลายมันอันเดียวเห็นน้อยๆ ช่วงชุดพุ่นได้นั่น ส่ำกะพุยเขียวนะเพิ่นว่านะ
โอ้ย ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
มันเป็นป่าสงวนบ่
มันเป็นดินสงวนบ้าน มันเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์ บ่อนเจ้าที่เจ้าทาน บ่อนเข็ดบ่อนคิ้ว นี่นะ ด่านยางน้ำบ่เคยบกจักเทื่อ
แม่นบ่
ป่ามเหสักนะ
แม่น แหละเขาเจ้ามันอำนาจเงินมันแข็งแฮง มันเก่งแฮงแล้ววะ
มันตั๋วเว้านะ เขาจับเจ้านี่
อ๋อ เพิ่นเอาได้ เพิ่นกลเอาได้ ฮะ เพิ่นกลเอาแหละ
กลเอาละ
เพิ่นกลเอาจนเอาไปขาย จักแม่นไผแล้ว ทางเจ้าเมืองเจ้าแขวงแล้ววะ
เวลาเขา
ข่อยบ่ฮู้จักนำเพิ่นอันนี้ เห็นเพิ่นมาเอานั่น
แก่ 80 รถ
บ่
80 รถไถเพิ่นว่านะ แก่
รถไถสามคัน
อันนั้น
แก่เที่ยวหนึ่งคนละ 20 ปลาย คนละ 20 ปลายเที่ยว
รอแล้วมันจะคอมเมนต์
รวมแล้วน่ะ 80 คันรถ
ไม้ขะยูงบ่
ไม้ยางบ่ บ่าวคำไพ
ไม้ยาง
ไม้ยางบ่าวคำไพว่านะ
อ๋อ เบิ่งลำมัน ง่ามัน ขนาดง่ามันคือเจ้าเว้าหั่นน่ะ ค่อยไปจนขึ้นเทิงเลย จนว่าส่ำไปสังแล้ว
เชื่อบ่าวคำไพอยู่บ่พ่อลุง
เออ เหง้ามันก็จักสิส่ำใดได้ เหง้ามันกับลำมันเนาะ
12 คน 11 12 คนนั่งกินข้าวตกวงแล้วน่ะ
อ๋อ โธ่
เจ้าเชื่อลาวอยู่บ่ <laughs> ถ้าบ่เชื่อลาวสิพาไปลาวน่ะ เฮาน่ะเชื่อเฮาน่ะ เฮาย้านลาวพาไป
บ่ย้านก็ได้ เจ้าน่ะบ้านเดียวกันอยู่ เดี๋ยวมีเวลาข่อยจะพาเจ้าไปเบิ่งนี่นะสิดอก เจ้าว่าย้านว่า ป๋าทุ ยึดรถมาตีกาเป็นปึ้มเป็นปึ้มนี่สองรอบยังบ่วิด
มันใหญ่เนาะ
แฮงอีกแล้ว
ย้านลาวพาไปเลย
ย้านลาวพาไปเลย ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่แล้วบ่ เชื่อแล้วดอก จักทำอะไรละ ไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ตามที่ลาวเว้า
2 เมตรเลย มันหนา 2 เมตร เขาผ่าแล้วนะ
ลาวเคยฮอดเฮ็ดเกวียนเฮ็ดหยังคราวสมัยตะกี้พุ้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนา 2 เมตร
บ่ธรรมดา ฮะ
หลาบเมตรนี่เขาต่อนี่
พี่น้องเอ้ย
แล้วนี่ ผ่าเฟืองแล้วนี่
โอเค คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าพี่น้องเด้อ สำบายดีและสวัสดี